คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายและการพนัน สามารถเข้ากลุ่ม ไลน์ ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เค ที วี เก้าเก้าเก้า ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปสามตัวบนครับ เป็นสรุปบินกระทบชนร้อยสูตรครับ หลักๆของช่องอาจารย์ก็จะทำเป็นบินกระทบชนร้อยสูตร เป็นหลักนะครับ เป็นชุดใหญ่สำหรับงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใกล้จะถึงสงกรานต์แล้วนะครับ ฤดูร้อนใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ก็กลับไปเยี่ยมครอบครัวเช่นเดิมแถวภาคอีสาน หวังว่าทุกท่านคงสบายดีนะครับ เอาละครับ เรามาดูชุดสรุปสามตัวบน ชุดใหญ่บินกระทบชนร้อยสูตร เราจะมีชุดใหญ่ตรงนี้อาจจะเยอะชุดหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็จะไปเจาะลึก ตอนเมื่อวานอาจารย์ทำสูตรเก่าเล่าใหม่ สูตรเด่นบน เดี๋ยวตอนท้ายอาจารย์จะให้ชมนะครับว่าได้ผลลัพธ์ยังไง แต่ที่มาที่ไปของบินกระทบชนร้อยสูตร ชุดใหญ่ที่คำนวณยังไง เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายคร่าวๆ ก็เป็นประจำทุกงวดครับ แต่บางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาชมนะครับ ก็จะให้ข้อมูลบ้าง คืออาจารย์จะเอาสูตรมาครบทั้งหมดเจ็ดตัวนี่นะครับ เป็นสูตรคำนวณเลยนะ มันเข้าง่ายใช่ไหมครับเจ็ดตัวเนี่ยเข้าสามตัว เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันเป็นไปได้ก็สูง เพราะฉะนั้นมันจะมีสูตรเยอะแยะครับ ที่ทำให้สามารถเข้าได้สถิติทั้งหมดเจ็ดงวดนะ เจ็ดงวด ทุกสูตรเจ็ดงวด เป็นสูตรที่ถูกต้องมาแล้วเจ็ดงวดหนึ่งร้อยสูตร ถูกต้องนะอ่าเพราะมันเจ็ดตัวมันเยอะ แต่คราวนี้เราคำนวณมือมันไม่ไหว ก็เลยใช้คอมพิวเตอร์ช่วย ผลจากการคำนวณล่าสุดเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูหน้าจอกันครับ ที่ท่านเห็นบนหน้าจอนะครับ เป็นผลการคำนวณครับ บินกระทบชนร้อยสูตร มือสั่นนิดนึงหรือเปล่านี่เออเดี๋ยวนะครับ จับไม่ค่อยถนัดถนัดแล้วครับ อันนี้คือเด่นทุกหลักก็คือสามตัวบนนะครับ นี่คือหน้าจอทั้งหมด สังเกตว่าซ้ายมือสุดนี่คือผลการออกกลับทั้งหมดเจ็ดงวด งวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ล่าสุดนี่สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้า ก่อนหน้านั้นห้า สาม แปด เจ็ด สามนะครับ อันนี้คือเรียงตามลำดับเลยนะครับ ล่าสุด แล้วงวดที่แปดนี่ยังไม่ทราบผล ถัดมาทางขวานี่จะเป็นช่องแรกนะครับ เป็นตัวคำนวณของสูตรที่หนึ่งนะครับ สังเกตว่าสามตัวบนเข้าครบถูกต้องหมดนะครับ ล่าสุดสี่ สอง สอง มีสี่ มีสอง ก่อนหน้านั้นห้า สาม แปด มีห้า มีสาม มีแปด อันนี้คือสูตรที่หนึ่งสถิติครับ ถูกต้องเจ็ดไม่ผิดเลย สูตรที่สองครับช่องทางขวาถัดมาเรื่อยๆนะครับสถิติเจ็ดงวดไม่ผิดเลย สาม สี่ ห้า หกไล่ไปเรื่อยๆครับทางขวาสังเกตนะครับถูกต้องหมด ไม่ผิดพลาดเลยแต่งวดที่จะถึงครับ จะเป็นตัวล่างสุดนะครับตัวเลขไม่เหมือนกันเรามาเทียบชนกันครับผลการเทียบชนทั้งหมดนะครับจากสูตรทั้งหมดหนึ่งร้อยสูตรเราได้ผลลัพธ์ตรงตามนี้ครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดครับเป็นเลขแปด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเลขเก้า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเลขศูนย์เลขสองเลขห้าเลขสามเลขเจ็ดเลขสี่ ท้ายสุดครับอาจารย์จะดับอะไรครับดับบนดับสี่ดับหกดับดับหนึ่งครับ ดับนะครับงวดนี้ดับบนสี่ หก หนึ่ง เลขสี่เลขหกเลขหนึ่งครับเลขดับ เพราะมันเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นจะตัดออกมาเจ็ดตัวครับ ถ้านี่นะครับแปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า สาม เจ็ดแต่อาจารย์มีตัวเลขในใจคือเลขสาม นะครับที่ว่าตัวเลขในใจก็คือมันจะไปชนกับเด่นบน มันจะไปชนกับเด่นบนนะครับเลขสาม เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเลยตัดมาเอาสามมาขึ้นมาเป็นอันดับสอง ก็จะเรียงใหม่นะครับเป็นแปด สาม เก้า ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ปกติมันจะเป็นแปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า สาม เจ็ด ขอเอาเลขสามนะครับมาขึ้นเป็นอันดับสอง นี่นะครับเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่คือสูตร อีกสูตรหนึ่งที่จะมาประกอบกันนะครับ สูตรเด่นบนวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงสถิติสิบเก้างวดสูตรนี้ไม่ธรรมดาครับสี่ดาว อยู่กับเรามาสี่งวดถูกต้องนะครับบน YouTube ลงคลิปไปแล้วสี่คลิป ใช้สูตรนี้สูตรเดียวนะครับสำหรับเด่นบน สถิติโดยรวมสิบเก้างวด ใช้หลักแสน บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สอง บวกสามบวกหนึ่งบวกสี่คงที่ งวดที่ผ่านมาครับแปดบวกแปดเป็นสิบหกเดินหน้าสามเป็นสิบเก้าได้เลขเก้า เก้าเดินหน้าหนึ่งได้สิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ เก้าเลขเก้าเลขศูนย์เลขสี่ออกสี่ สอง สอง สี่เข้าตำแหน่งร้อยบนถูกต้อง นั่นคือสามดาวสิบแปดงวด นะครับสิบหกมีนาคม คราวนี้เราก็มาดูหนึ่งเมษายนบ้างนะครับหลักแสนหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สอง แปดบวกสองเป็นสิบเดินหน้าสามเป็นสิบสามได้เลขสาม สามบวกหนึ่งได้เลขสี่ สี่บวกสี่ได้เลขแปดนะครับ ก็ได้เลขสามเลขสี่เลขแปดมาชนกันจะเห็นว่าเลขแปดในอันดับหนึ่งเลยครับแต่อาจจะอยู่หลักร้อยก็ได้อาจารย์ก็เลยจะเห็นเลขสามมาเพราะเลขสี่มันเป็นตัวดับ ขอเป็นเลขแปดกับเลขสามขึ้นต้นนะครับนี่คือเด่นบน นี่ครับที่มาของเด่นบน กับสามตัวบนเพราะฉะนั้นการไว้คือแปด แปด สาม สามครับ สรุปแล้ว จับเป็นคู่เลยครับ แปดสาม แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า ชุดเลขแปดขึ้นต้นนะครับจะแปดหน้าแปดหลังสลับตำแหน่งขอเน้นไปที่แปดสามครับ กับแปดสอง ต่อมาครับเลขสามขึ้นหน้าบ้างสามเก้าอาจจะสลับกันเก้าสามก็ได้นะครับสามศูนย์ สามสอง สามห้า สามเจ็ด ชุดเลขสามเนี่ยขอเน้นไปที่สามเก้าครับกับสามห้า เราได้ชุดเน้นนะครับแปดสาม แปดสอง สามเก้า สามห้า สี่ชุดครับ ส่วนชุดกันนะครับ ขอเป็นชุดนี้ครับเก้าศูนย์ เก้าสอง ศูนย์สอง สำหรับชุดนี้ขอเลขเน้นเป็นเลขเก้าศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นเหลือสามตัวบนนะสามตัวบนก็ขอเรียงเป็นตามนี้นะครับแปดเก้าสาม แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าสอง สามเก้าศูนย์ สามเก้าสองแล้วก็เก้าศูนย์สองครับ เรียบร้อยครับสำหรับงวดนี้นะครับ สรุปชุดใหญ่นะครับหนึ่งเมษายนเราจะวิ่งแปดสามครับ เน้นไปที่แปดสาม แปดสอง สามเก้า สามห้า เก้าศูนย์ ก็ฝากไปเท่านี้ครับเดี๋ยวไปทำชุดเลขล่างนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมครับนี่ครับในนี้คือไลน์ดีใหม่อาจารย์นะครับ เค ที วี เก้าเก้าเก้า สำหรับแนวทางฮานอยสปป.ลาว เราดูได้ครับฟรีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายและการพนัน สามารถเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เค ที วี เก้าเก้าเก้า ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย